ช่วงวันหยุดยาว สาม วันแบบนี้นะคะ หลายคนก็มี plan เอาไว้ที่จะไปท่องเที่ยวอย่างสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ แต่ว่ามีอยู่ที่หนึ่งนะคะไม่น่าเชื่อนะคะ ก่อนหน้านี้ต้องปิดไปเพราะพิษจากโควิด
ค่ะ
ปิดเกาะเลยนะคะเพิ่งกลับมาเปิดได้ไม่นานนี้เอง
อืม
แต่กลับพบว่าในช่วงหยุดยาว สาม วันนี้ เกาะล้านที่จังหวัดชลบุรีคุณผู้ชมคะที่พักเต็มนะคะ นักท่องเที่ยวก็เข้าไปจองห้องพัก ส่งผลให้ทางด้านนายกเมืองพัทยาเองต้องลงพื้นที่ไปดูแลอำนวยความสะดวกค่ะ สำหรับในช่วงวันหยุดยาวมาฆบูชาและหยุดยาวเสาร์อาทิตย์นี้นะคะนักท่องเที่ยวต่างก็เดินทางมาท่องเที่ยวที่เมืองพัทยา โดยเฉพาะที่เกาะล้านค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เทศกิจ เจ้าหน้าที่กิจการพิเศษ รวมไปถึงตำรวจนะคะ ต้องมาคอยดูแลความสงบเรียบร้อย แล้วก็การจราจรให้กับนักท่องเที่ยวซึ่งทางด้านคุณสนธยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาบอกถึงความพร้อมเมืองพัทยานะคะว่าช่วงวันหยุดยาวแบบนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยได้รับแจ้งมาจากทางชุมชนเกาะล้าน ว่าที่พักที่มีอยู่บนเกาะสักประมาณ สองพัน ห้องเนี่ยเอ๊ะถูกจองจนเต็มหมดเลย ตอนแรกก็ไม่แน่ใจ เช็คไปเช็คมาแสดงว่าเป็นความจริงนะคะ ซึ่งทางเมืองพัทยาและก็ชุมชนต่างก็ช่วยกันตั้งจุดคัดกรอง เน้นนะคะว่าจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และก็มีการเว้นระยะห่าง ซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้ามานั้นนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวมาที่พัทยามาที่เกาะล้านแล้วนะคะ มีคนไทยประมาณ หนึ่งหมื่น คน ซึ่งจะเห็นได้ว่าช่วงหยุดยาวนี้นะคะ เมืองพัทยาเนี่ยได้มีการเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว ทั้งที่เกาะล้านที่เมืองพัทยาแล้วก็หาดนาจอมเทียนนะคะ เพื่อเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวให้กลับมา หลังจากที่สถานการณ์โควิดนั้นเริ่มคลี่คลายไปฟังเสียงท่านสนธยากันค่ะ
จากสถิติของทางเมืองพัทยาที่ได้มีการเช็คร่วมกับทางกรมเจ้าท่าตั้งแต่เช้ามาเนี่ย มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเกาะล้านนะเวลานี้เนี่ยประมาณเที่ยงกว่าๆเนี่ยเกือบหมื่นคนแล้วนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ เห็นได้ว่านักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยนะครับได้เดินทางมาท่องเที่ยวที่ เกาะล้านที่เมืองพัทยาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในช่วงวันหยุด นะครับ แล้วหลังจากนี้ไปเนี่ยจากการที่เราจะต้องเตรียมในส่วนของเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้กับ นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวไทยนะครับ ในพื้นที่ของเมืองพัทยาทั้งหมด ก็จะทำให้เป้าหมายในการ